สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ มันคือมังกรทองกระแทกสวรรค์ มีเสียงระเบิดดังขึ้น ถังเหรินถอยหลังไปสามก้าวอีกครั้ง ในขณะที่พลังวิญญาณของฝ่ายตรงข้าม ได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วภายใต้ผลกระทบของเขตแดนห้าธาตุของเขา วงแหวนวิญญาณดวงแรกบนร่างกายของเขาส่องแสงระยิบระยับ เงาปีศาจขนาดมหึมาของกิเรนรุกขึ้นจากด้านหลังของเขา แขนขวาของถงหยูพองขึ้นอย่างกระทันหัน เกร็ดโผล่ออกมาจากบนพื้นผิวของเขาดูราวกับว่ามันถูกดันออกมาจากใต้เนื้อของเขา เสียงคำรามดังออกมาจากภายในกระดูกของเขา มันคือเสียงคำรามของกิเรน ฐานการฝึกฝนของถังเหรินนั้นด้อยกว่าคู่ต่อสู้ แต่เขามีความมั่นใจอย่างยิ่งในความแข็งแกร่งของเขา ในขณะเดียวกันเขาเปลี่ยนวงแหวนวิญญาณของเขา เปลี่ยนมันกลับเป็นแปดวงดั้งเดิมของเขา วงแหวนวิญญาณดวงที่สามของเขาส่องแสงระยิบระยับ และมีรัศมีแผ่ออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาในเวลาเดียวกัน แขนขวาของเขาก็พองออกในขณะที่เขาเบี่ยงกรงเล็บมังกรทองของเขา มันคือกรงเล็บมังกรทองนิพพาน เงากรงเล็บขนาดมหึมาปรากฏขึ้นจากอากาศเบาบาง โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า แสงห้าสีที่ปล่อยออกมาจากการคำรามของกิเรน ของพรหมยุทธ์กิเรนถงหยูควบแน่นเป็นรูปแบบกิเรน ก่อนที่จะปะทะกับกรงเล็บศักดิ์สิทธิ์ของมังกรทองนิพพาน กรงเล็บมังกรทองนิพพานเกิดจากกรงเล็บมังกรหมีทองดังนั้น มันจึงครอบครองความแข็งแกร่งของหมีกรงเล็บทองด้วย มันแทบจะเป็นการโจมตีที่เฉียบคมที่สุดในโลกของสัตว์วิญญาณดังนั้น แม้แต่ไฟห้าสีของกิเรนธาตุทั้งห้าก็ยังแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและกระจายออกไป ความแรงของการระเบิดออกมาในพริบตา ในขณะที่รัศมีห้าสีกระจายออกไป กรงเล็บมังกรทองมาถึงหน้าของถงหยูอย่างที่คาดไว้ วงแหวนวิญญาณดวงที่สามบนตัวของถงหยูส่องแสงระยิบระยับ เขายกแขนซ้ายขึ้นเพื่อสร้างโล่ขนาดใหญ่ที่ทำจากเกล็ดและใช้มันเพื่อป้องกันด้านหน้าของเขา มีเสียงระเบิดดังขึ้นถงหยูสะดุดถอยหลังไป สองสามเก้า จากการโจมตีแต่ทว่า วงแหวนวิญญาณสีเลือดบนร่างกายของเขาสว่างขึ้น เขาถือโล่ด้วยมือของเขาจู่ๆร่างกายของเขาก็ทะลุผ่านกำแพงเสียงในเสี้ยววินาทีและพุ่งเข้าใส่ถังหลินทำให้เกิดความเร็วเหนือเสียงถังหลินกระทืบพื้นด้วยเท้าขวาเถาวัลย์ของจักรพรรดิย่านเงินครามพุ่งออกมาจากร่างของเขาเหมือนฝูงผึ้ง และรวมกับความแข็งแกร่งของราชามังกรทองเขาปลดปล่อยทักษะการรวมพลังสายเลือดจักรพรรดิย่านเงินครามมังกรทองกระแทกสวรรค์ ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งถังเหรินถอยกลับในขณะที่ถงหยูหยุดเคลื่อนไหวถงหยูสามารถรับรู้ถึงแรงดูดอันทรงพลังที่มาจากพื้นดินได้อย่างชัดเจน ทำให้เขตแดนห้าธาตุของเขาอ่อนแอลงอย่างมาก เมื่อกี้นี้คืออะไร มันคือค่ายกลเงินครามที่ถังเหรินไม่ได้ใช้เป็นเวลานานมันเป็นทักษะวิญญาณที่สามของเขาและลักษณะเด่นของมันก็คือการปอกธาตุหรือการแยกธาตุเขตแดนห้าธาตุของถงหยูสามารถดึงพลังงานของฝ่ายตรงข้ามไปใช้ได้ดังนั้นเขาจึงอาจกล่าวได้ว่าทำร้ายผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ในทางกลับกันค่ายกลเงินครามของถังเหรินสามารถอธิบายได้ว่าสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับตัวเขาเอง เขาเปิดตัวเขตแดนในครั้งนี้โดยหวังว่าจะทำให้ถงหยูอ่อนแอลงถงหยูส่งเสียงคำรามอย่างเย็นชา เขาคำรามหนึ่งครั้งและยกมือขวาขึ้นเพื่อดึงอากาศไปยังทิศทางของถังโอเรน วงแหวนวิญญาณสีแดงดวงที่สองของเขาเปล่งประกายจู่ๆมือขนาดใหญ่ที่ส่องแสงแวววาวห้าสีก็ปรากฏขึ้นในบริเวณรอบๆถังโอเรนและขวาตัวเขาไว้ทันทีมันคือทักษะจับห้าธาตุมันมาจากวงแหวนวิญญาณที่สองของเขาด้วยมือยักษ์อีกข้างปรากฏขึ้นกำปั้นทุบถังโอเรนอย่างไร้ความปราณีส่งผลให้เกิดการปะทะกันของธาตุทั้งห้า ส่วนที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับการโจมตีของถงหยูคือพวกมันทั้งหมดมีความแข็งแกร่งของห้าธาตุธาตุทั้งห้าช่วยฟื้นฟูซึ่งกันและกันภายในตัวเขาและจำกัดซึ่งกันและกันเมื่อใช้กับคู่ต่อสู้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์ซึ่งทำให้ถังโอเหรนเป็นกลางกับฐานการฝึกฝนของเขาได้ยากมากสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความสามารถทางกายภาพของถังโอเหรนร่างกายของคนปกติจะพังเร็วกว่านี้มาก ถังโอเหรนส่งเสียงคำรามอู้อี้ เขาสามารถปลดปล่อยร่างกายที่ครอบงำของมังกรทองได้หลังจากได้รับความทุกข์ทรมานจากการปะทะกันของธาตุทั้งห้า เกล็ดบนร่างกายของเขาส่องแสงระยิบระยับอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขาไม่ถูกทำลายจากการชน เนื่องจากข้อจำกัดของทักษะจับห้าธาตุ แต่ทว่า เขายังคงค่อนข้างสั่นคลอนจากการโจมตี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลังธาตุทั้งห้าของฝ่ายตรงข้าม มันทำให้พื้นฐานการฝึกฝนของเขาอ่อนแอลงเหมือนหนอนที่มุดเข้าไปในกระดูกของเขา เขาควรจะทำอย่างไร ตอนนี้ถังโอเหรนทำอะไรไม่ถูก เขาถูกฝ่ายตรงข้ามครอบงำอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นเพราะความแตกต่างระหว่างฐานการฝึกฝนของพวกเขา ความแตกต่างอย่างมากระหว่างพลังวิญญาณของพวกเขา ทำให้ทักษะวิญญาณของถังโอเหรนยากที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ของเขา วงแหวนวิญญาณดวงที่หกของถังโอเหรนส่องแสงระยิบระยับ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเป็นผู้นำ และใช้ทักษะวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดของเขา รูปร่างเรืองแสงของดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา ค่ายกลเงินครามได้สลายไปแล้วในขณะที่ถังโอเหรนถูกต่อย แต่ทว่าธาตุทั้งห้าที่ล้อมรอบถงอยู่ รวมถึงทักษะจับห้าธาตุที่จับถังโอเหรนจู่ๆก็เปลี่ยนเป็นประกายแสงที่พุ่งเข้าหาร่างของถังโอเหรน หลังจากที่ดอกไม้นี้ปรากฏขึ้น พลังของธาตุทั้งห้านั้นเป็นของธรรมชาติดังนั้น มันจะได้รับผลกระทบจากทักษะดูดซับฟ้าดินด้วยเช่นกัน ด้วยความช่วยเหลือของทักษะดูดซับฟ้าดิน รัศมีของถังโอเหรนก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยเพื่อดิ้นรนให้เป็นอิสระจากทักษะการจับห้าธาตุ โดยอาศัยแรงดูดที่เกิดจากการผสมกันของทักษะการระเบิดของมังกรทอง และทักษะดูดซับฟ้าดิน ปีกสีทองด้านหลังของเขากางออกและกระพืออย่างแรง เขาได้เริ่มเปิดการโจมตีเป็นครั้งแรก มันคือมังกรทองเหินเวหา จักรพรรดิย่านเงินคราม ทักษะล้อมรวมสายเลือดนี้ เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมที่สุดของถังโอเหรน เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายมากขึ้น ความเร็วในการโจมตีของเขาตอนนี้ เกินกว่าการปะทะกันครั้งก่อนของโรกิเรน กรงเล็บมังกรทองคู่หนึ่งพุ่งไปข้างหน้า ร่างกายของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตาของแสงบนท้องฟ้า เขาไปถึงต่อหน้าคู่ต่อสู้เกือบจะในทันที อารมณ์ของถงหยูดูเหมือนจะสงบลงอีกครั้งทันใดนั้น ดวงตาสีน้ำเงินอมแดงของเขาก็เปล่งประกายแวววาว ลำแสงสองลำพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา และประสานการบนท้องฟ้าเพื่อสกัดกั้น การพุ่งเข้าใส่ของถังโอเรน มันเป็นการหลอมรวมกันของน้ำแข็งและไฟ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้งสองคุณลักษณะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หลอมรวมเข้าด้วยกัน เมื่อก่อนถังโอเหรนไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนตอนที่เขาอยู่ที่บ่อน้ำยินหยาง แต่เขากำลังเผชิญกับมันในวันนี้ มีเสียงกระแทกดังขึ้นจักรพรรดิย่านเงินครามมังกรทองเหินเวหาของถังโอเหรนถูกบังคับให้หยุดนิ่ง ร่างของถงหยูอยู่เหนือศีรษะของถังโอลินแล้ว วงแหวนวิญญาณดวงแรกของถงหยูส่องแสง และเขาปลดปล่อยแขนกิเรนอีกครั้ง ความแตกต่างคราวนี้คือแขนกิเรนของเขากำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟห้าสี มันคือไฟห้าธาตุ วงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปีสามารถใช้ทักษะวิญญาณสองอย่างได้ แร่ถงหยูกำลังแสดงจุดนี้ให้ถังโอเหรนเห็น มันน่าสะพรึงกลัวที่ทุกวงแหวนวิญญาณของเขาอยู่ในระดับหนึ่งแสนปี มีเสียงระเบิดดังขึ้น ถังโอเหรนถูกกระแทกลงกับพื้นอย่างแรง จนร่างของเขากระเด็นออกมาเป็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้นของโรงยิม แม้ว่าพลังของธาตุทั้งห้าจะอ่อนแอลงอย่างมาก จากทักษะการดูดซับฟ้าดิน แต่การโจมตีก็ยังสามารถอัดถังโอเหรนลงไปที่พื้นได้ ผู้ชนะและผู้แพ้ถูกกำหนดไว้แล้ว ในสายตาของผู้ชม ถงหยูไม่คิดอย่างนั้น เมื่อการโจมตีของเขาลงไปที่ร่างของถังโอเหรน เขาสามารถรู้สึกได้ชัดเจนว่า ร่างกายของคู่ต่อสู้ของเขานั้นนิ่มนวลมาก ในขณะเดียวกันก็แข็งแกร่งและแข็งทื่ออย่างน่าอัศจรรย์ ความนุ่มนวลทำให้ความแข็งแกร่งของถงหยูกลายเป็นกลาง และความแข็งแกร่งและความแข็งทื่อของถังโอเหรนทำให้เขาตกใจ เขาประหลาดใจมากที่เขาถูกหยุดกลางอากาศดังนั้น เขาจึงไม่สามารถไล่ตามและโจมตีต่อไปได้อีกชั่วขณะ เมื่อกี้นี้คืออะไร ถังโอเหรนถูกทุบลงไปในหลุมลึก ไม่ได้ยืนขึ้นทันที ร่างกายทั้งหมดของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงในทันที เถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามขนาดมหึมา พุ่งออกมาราวกับฝูงผึ้งถังโอเหรนหายตัวไป ทิ้งเถาวัลย์รูปร่างคล้ายกับมังกรสีน้ำเงินทองจำนวนนับไม่ถ้วนไว้เบื้องหลัง ขณะที่พวกมันพันรอบถงอยู่ มันคือการแปลงร่างมังกรทรราชเงินคราม และกายแท้จักรพรรดิเงินครามของเขา เถาวัลย์เหล่านั้นพันเกี่ยวกัน บนท้องฟ้าราวกับมังกรยักษ์ บนแท่นผู้ชมจางเกอหยาง นั่งตัวตรงแทบจะทันทีที่เห็นฉากนี้ เขาคิดว่านั่นคือเถาวัลย์สายฟ้านรกของเขา ถ้าถังโอลินล้อมรวมเข้ากับเถาวัลย์สายฟ้านรก เป็นจิตวิญญาณของเขาแล้วจริงๆ เขาจะไม่สามารถเอาจิตวิญญาณของเขากลับคืนมาได้ แม้ว่าเขาจะฆ่าถังโอเหลนก็ตาม เขารู้สึกโล่งใจเมื่อเห็นชัดเจนว่านั่นเป็นเพียงเถาวัลย์ธรรมดา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ขมวดคิ้ว เถาวัลย์เหล่านั้นถูกปกคลุมด้วยเกล็ดสีน้ำเงินสีทอง และดูไม่เหมือนต้นไม้อีกต่อไป ส่วนปลายของเถาวัลย์แต่ละต้น มีกลิ่นอายของความสง่างามและดูเหมือนจะมีรูปแบบหัวมังกรที่คลุมเครือ ในชั่วพริบตา เถาวัลย์ที่ลุกขึ้นและพันรอบร่างกายของพรหมยุทธ์กิเรนถงโย ไฟธาตุทั้งห้าบนตัวของถงหยูเปล่งแสงเจิดจ้าเพื่อพยายามเผาผลาญเถาวัลย์แต่ทว่าเกล็ดบนเถาวัลย์นั้นแข็งมากแม้ว่าเถาวัลย์จะได้รับผลกระทบจากไฟ แต่พวกมันก็ยังคงพันรอบร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันวงแหวนวิญญาณดวงที่ห้าบนร่างของถงหยูก็ส่องแสงระยิบระยับลูกแก้วส่องแสงสีทองห้าลูกเขียวน้ำเงินแดงและเหลืองรวมตัวกันรอบตัวเขาก่อนจะระเบิดออกไป อย่างพื้นที่โดยรอบมันคือทักษะสายฟ้าห้าธาตุของเขามีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรงในเสี้ยววินาทีห้าองค์ประกอบจากห้าคุณสมบัติเสร็จสิ้นกระบวนการล้อมรวมและก่อตัวเป็นพายุห้าธาตุมันพัดเอาเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามที่ผลักตัวเองไปทางถงหยูถงหยูประสานมือไว้ข้างหน้าลำตัวแล้วยกขึ้นเหนือศีรษะ ดาบห้าสีปรากฏขึ้นในมือของเขาและเขาแทงมันตรงไปที่แกนของเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามที่อยู่ข้างใต้เขามันเป็นทักษะวิญญาณที่หกของเขาดาบศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุอันยิ่งใหญ่เมื่อดาบศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุอันยิ่งใหญ่ผ่านไปทำให้อากาศบิดเบี้ยวทักษะการฟื้นฟูและข้อจำกัดของมันให้ความรู้สึกอยู่ยงคงกระพัน ร่างของถังโอเหรนโผล่ออกมาจากใจกลางของเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามอีกครั้งเขามีสีหน้าเคร่งขรึมราวกับว่าร่างกายทั้งหมดของเขาเข้าสู่สภาวะจิตใจที่ไม่เหมือนใคร กำปั้นขวาของเขากำแน่นเขาก้าวไปข้างหน้าและออกกำปั้นเหมือนหมัดช้าทันใดนั้นเปลวไฟสีทองก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเป็นการยากที่จะอธิบายถึงความรุนแรงของเปลวไฟเป็นคำพูด รัศมีของถังโอหลินขยายใหญ่ขึ้นอย่างทวีคูณ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเขาจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักแต่ณจุดนี้แม้แต่ถงหยูก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังต่อสู้กับบุคคลที่ทรงพลังซึ่งเขาไม่สามารถขัดขืนได้แม้ว่าเขาจะมีสายเลือดของสัตว์ร้ายกิเรนศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม แสงสีทองของอุปสรรคแผ่ออกมาจากถังโอเหรนกำปั้นของถังโอเหรนขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่แสงสีทองส่องลงมา มันคือวิถีของราชา มีเสียงระเบิดดังขึ้นพลังงานทำลายล้างจนถงหยูถูกโยนขึ้นไปในอากาศอีกครั้งบาดแผลนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนร่างกายของถังโอเหรนเกล็ดมังกรทองของเขาหลายชิ้นถูกผ่าออกแต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นนี่คือส่วนที่ครอบงำของวิถีแห่งราชาเว้นแต่ว่าถังโอเหรนจะถูกสังหารเขาจะไม่ถอยแม้แต่ครึ่งก้าว เถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามจำนวนนับไม่ถ้วนผุดขึ้นมาจากด้านล่างเถาวัลย์ทุกต้นคล้ายกับหอกพวกเขาเกี่ยวพันกันในอากาศทันทีและพุ่งเข้าหาถงหยูซึ่งถังโอเหรนระเบิดไปในอากาศมันคือจักรพรรดิย่านเงินครามพันดัชนีโรงยิมอาณาจักรชิงหลัวขนาดมหึมาตกอยู่ในความเงียบสนิทในทันทีรวมถึงผู้ชมที่อยู่นอกกรอบป้องกันเนื่องจากความสนใจของทุกคนจับจ้องไปที่การแข่งขัน ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันถังโอเหรนและพรหมยุทธ์กิเรนถงหยูได้ต่อสู้แบบตัวต่อตัว ไม่มีใครยอมถอยแม้แต่น้อย ขณะที่พวกเขาโจมตีโดยไม่หยุดและโจมตีต่อไป ดูเหมือนว่าถังโอเหรนจะเสียเปรียบอยู่ครู่หนึ่ง แต่เขาก็สามารถฟื้นคืนความมั่นคงได้อย่างรวดเร็วสิ่งนี้บ่งชี้ว่าความสามารถในการต่อสู้ในปัจจุบันของเขา สามารถเทียบเคียงกับถงหยูในระดับอัครพรหมยุทธ์ได้แล้วอย่างไม่ต้องสงสัย ยิ่งกว่านั้น การต่อสู้ระหว่างสองคนนี้ช่างงดงามยิ่งนัก เปลวไฟทุกประเภทและรัศมีห้าสีพุ่งออกมาจากร่างของถงหยู ในขณะที่รัศมีของราชามังกรทองที่ระเบิดออกมาจากถังโอเหรน ก็ช่วยเสริมร่างที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ของเขา ราวกับว่าเขาสวมชุดเกราะสีทอง สายตาของผู้ชมที่เป็นผู้หญิงหลายคนถังโอเหรนดูเหมือนเขาเป็นฮีโร่ที่ต่อสู้กับปีศาจ พวกเขาตกหลุมรักถังโอเหรนอย่างบ้าคลั่งเมื่อเห็นถังโอเหรน มีคำกล่าวว่าคารวาสดูเพื่อความสนุกและผู้เชี่ยวชาญดูเพื่อประสบการณ์ บนเวทีผู้คนจำนวนมากรวมถึงวิญญาจารย์ที่มีฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังก็รู้สึกงงงวย พรหมยุทธ์หน้ายิ้มรู้สึกประหลาดใจในขณะนี้ เนื่องจากพรหมยุทธ์กิเรนถงหยูไม่ปรากฏพลังเท่าที่เขาจินตนาการ เขามีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อรู้ว่าผู้ต่อสู้ของถังโอเหรนคือถงหยู ประการแรกถงหยูมีประวัติก่ออาชญากรรมรุนแรงดังนั้น บุคลิกของเขาจึงต้องมีข้อบกพร่อง และเขาอาจวางมือสังหารถังโอเหรนได้ ประการที่สอง เป็นเพราะวิญญาจารย์ทุกคนที่มีระดับสูงสุดในอาณาจักรชิงหลัว รับรู้ถึงการมีอยู่ของชายผู้นี้ เป็นเพราะพรหมยุทธ์กิเรน เป็นผู้มีพลังอำนาจที่มีความเป็นไปได้สูง ในการฝึกฝนจนถึงระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เขาได้รับการปกป้องจากโรงเรียนสัตว์ประหลาดในตอนนั้น ส่วนใหญ่เป็นเพราะพรสวรรค์ตามธรรมชาติของเขา ถังโอเหรนไม่น่าจะมีโอกาสต่อสู้กับพรหมยุทธ์กิเรนที่ทรงพลังได้ถึงกระนั้น สถานการณ์ระหว่างการต่อสู้จริงกลับไม่เป็นไปตามที่พรหมยุทธ์หน้ายิ้มจินตนาการไว้ การโจมตีของถงหยูนั้นรุนแรง แต่ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของการโจมตีของเขาจะไม่เพียงพออย่างน้อยที่สุด เขาก็ไม่สามารถเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ และประเด็นที่ว่าการโจมตีของเขามีความแข็งแกร่งเท่ากับอัครพรหมยุทธ์นั้นยังเป็นที่น่าสงสัยหรือไม่ แน่นอน วิญญาณยุทธการต่อสู้ห้าธาตุกิเรนของเขานั้นทรงพลังอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถปราบปรามถังโอเหรนบนพื้นผิวได้ แต่เขาไม่สามารถปราบปรามเขาได้อย่างสมบูรณ์ ผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อสู้นี้ยังคงขึ้นอยู่กับความลับที่ลึกที่สุดของพวกเขา ถงหยูค่อนข้างแตกต่างจากความประทับใจในจิตใจของพรหมยุทธ์หน้ายิ้มที่มีต่อเขาหูจี้รู้สึกโล่งใจ แต่เขาก็อดรู้สึกสงสัยไม่ได้ เป็นไปได้ไหมว่าฐานการฝึกฝนของพรหมยุทธ์กิเลนไม่ได้สูงขึ้น เมื่อเขาถูกคุมขังในโรงเรียนสัตว์ประหลาดเป็นเวลากว่าสองทศวรรษ แต่ในความเป็นจริงกลับลดลง นอกจากนี้หูจี้ ค้นพบว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เขาพบว่าแม้แต่เอ็นซือก็ยังดูงุนงงบนใบหน้าของเขา ขณะที่เขาเฝ้าดูสถานการณ์การต่อสู้ในปัจจุบัน เห็นได้ชัดว่าเขาเริ่มรู้สึกสงสัยในความสามารถของถงหยูดูเหมือนว่า ความสามารถในการต่อสู้ของถงหยูควรจะมากกว่าที่เขาแสดง อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาทำให้สิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน เป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังรอจังหวะเหมาะที่จะระเบิดพลังอย่างกระทันหัน เมื่อถังโอเหรินประมาทดังนั้น เขาจึงสามารถกำจัดถังโอเหรินได้ในคราวเดียว บางทีก็อาจจะฆ่า ณ จุดนี้ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่หัวใจของพรหมยุทธ์หน้ายิ้ม ไม่ว่าในกรณีใด ไม่มีทางที่เขาจะหยุดการแข่งขันนี้ได้ เนื่องจากนี่คือการต่อสู้ในศึกห้าเทพ เขาทำได้เพียงภาวนาอย่างเงียบๆ ไม่ให้ถังโอเหรินถูกคู่ต่อสู้หรอก มีเสียงดังเกิดขึ้น ทักษะพันดัชนี มีพลังพิเศษมากจนพรหมยุทธ์กิเลนถูกระเบิดสูงขึ้นไปในอากาศเมื่อโจมตีลงบนหมัดของเขา จักรพรรดิย่านเงินครามเปิดฉากขึ้นอีกครั้ง หลังจากการปะทะกัน มันพันตัวเข้าหาถงหยูเหมือนตาข่ายขนาดใหญ่ในเวลาเดียวกัน ก็มีเสียงคำรามของมังกรที่ดังและชัดเจน มังกรทองขนาดยักษ์พุ่งออกมาจากใจกลางของจักรพรรดิย่านเงินคราม มังกรทองค่อนข้างแตกต่างจากงูวจีทอง มันมีปีกและมีความยาวมากกว่า สามสิบ เมตร ทันทีที่มันปรากฏขึ้น พื้นที่การต่อสู้ทั้งหมดในโรงยิมก็ปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ